สวัสดีค่ะ เอ๊ะ เสียงเพลงเหรอเนี่ย ไม่มีคนนะ อ๋อ มีคนหนึ่งดำๆตะคุ่มตะคุ่มอยู่ตรงนั้น เพิ่งรู้ StreamYard เนี่ยมันไลฟ์แล้วมันเป็นแนวตั้งได้ แต่ว่ามันจะมองเห็นนิดนึง อ๋อ มีคนหนึ่งอยู่ตรงนั้น ใส่เสื้อสีดำๆก็เลยมองเห็นไม่ชัด คืนนี้ Empire State สวยมาก ไฟเป็นสีแดง มีพระจันทร์แล้วก็มีดาว ตึกอื่นๆก็เป็นสีแดง เพราะว่าคืนนี้เป็นคืนวันวาเลนไทน์ วันแห่งความรัก อ้าว น้องมาถึงตรงนี้แล้วเหรอ ห่านแสนรู้ น้องมาทำไม น้องนอนหลับแล้ว เมื่อกี้ไปทำให้เขาตื่น ทำให้เขาตื่น สวัสดีจ้า ดักแฟมิลี่ สวัสดีจ้า ดักดูสิ ดักดูไฟสวยสวย ไฟตึก Empire State สวยจริงๆ แต่เย็นยะเยือก เย็นมากๆเลยค่ะ เย็นจริงๆ ฮาน ปลุกน้องตื่นซะแล้ว เขาตามป้าเอมมา สวัสดีจ้าหนุ่มภูสิงห์ ขอบใจจ้าหนุ่มภูสิงห์ โอ้ย ขอบใจหลายๆเด้อ เข้าไปเบิ่งคลิปให้ป้าเอ็มนะ ป้าเอ็มผัน ป้าเอ็มอ่านแล้วล่ะ คอมเมนต์ แต่ว่าป้าเอ็มบ่ได้กดอีหยังให้เลย บ่ได้กดหัวใจให้เลย เพราะว่าคันกดแล้วพอเข้ามาเบิ่งมันจะบ่เห็นแล้ว ป้าเอ็มจะเข้าไปยามบ่ได้ หนุ่มภูสิงห์เสียงอีสาน คำล่ายืนหนึ่งแฟนคลับว่าซั่น สบายดีจ้า
曼哈顿这个我对面的这个大楼，我对面的这个
อ๋อ
这些啊，全都在一个
คนนี้เขาถ่ายคลิป รู้สึกเขาจะพูดเป็นภาษาจีน แสดงว่าคนนี้ทำ YouTube ด้วยสิเนี่ย เขาเว้าเป็นภาษาจีน ไม่เป็นไรครับ พี่เอม ว่าซั่น หนุ่มภูสิงห์บอก โอ้ย ห่านตัวนี้ธรรมชาติแสนรู้อีหลี โอ้ย บักหล่า คือแม่นเป็นห่านตัวแม่เนาะ น้องเดินตามน้องไปนอนเถอะน้อง น้องนอนนะ งามอีหลี งาม งามขนาดที่ว่า ของจริงงามอีหลีเด้อเนี่ย ไฟ Empire State แล้วมีดาว แล้วก็มีพระจันทร์ งามงาม <coughs> หนาวขนาดเลย มันบ่ แบบนี้บ่เอิ้นว่าหนาวหรอก ต้องเอิ้นว่าเย็น เย็นเจี๊ยบ เย็นปานว่าเอามือไปจุ่มในถังน้ำแข็ง <laughs> เย็นหลาย สวยมากเลย อ๋อ มีอยู่วันหนึ่งป้าเอ็มว่าจะดูตึก ตึกที่พอมองไปตรงยอดตึกมันจะเป็นกลวงไม่มีหลังคาเลยอะ จะดูว่ามันเป็นตึกที่เขาสร้างเสร็จหรือยัง ถ้าสร้างยังไม่เสร็จเขาจะตามไฟเยอะๆ แต่ดูแล้วไม่มีตามไฟก็แสดงว่า นั่นไง ผู้ชายคนนี้เขาถ่ายห่านด้วย เขาทำช่อง YouTube แน่เลย อยากถามเขาจังเลย ถามดีกว่า ถามดีกว่า
鸭。
นี่ไง
他以为我要给他吃的，他以为我要给他吃的，然后他就站着，但是我没有带吃的，车里有没有？车里也没有吃的。
Excuse me, are you YouTuber?
I'm sorry?
Are you YouTuber?
Oh, you is you?
You have YouTube channel?
Not,
Oh no.
this is TikTok.
Oh, TikTok.
Yes.
Wow, nice.
Nice.
Yes.
Yeah. Thank you. Thank you so much.
<laughs> I love him.
Yeah.
Good.
Thank you. Thank you.
Yes. อ๋อเขามี TikTok เขาไม่ได้มียูเขาไม่มีช่อง YouTube ป้าเอ็มอยากสมัครแต่ป้าเอ็มไม่รู้ Apple ID ก็เลยสมัครไม่ได้ เขาไลฟ์ TikTok เขาเป็นคนจีน แต่เขาพูดภาษาอังกฤษได้ น้อง น้องทำไมไม่ขึ้นไปนอนบนนั้นล่ะครับ ทำไมน้องไม่ขึ้นไปนอนบนไม้ ไปแล่มกินอย่างน้อกินยากอยู่เด้เพิ่นนี่ เอาอาหารแมวให้ก็บ่กิน น้องทำอะไร น้องทำอะไร <laughs> โอ้ย อยากอุ้มขึ้นไปเทิงอพาร์ตเมนต์ไหนลองจับหลังหน่อยบ่ให้จับ จับหน่อย <laughs> ไหนจับหน่อยจินั่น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 ไม่ให้จับ <laughs> ไม่ให้จับซ้ำโอ้ประสาทหนาว เย็นขนาดเลยว่าจะไปสะพานบรูคลินว่าไปดอกเพราะว่ามันเย็น <laughs> เย็นเย็นแบบนี้ไปไล่อยู่ทั้งสะพานบรูคลิน มันแห้งสิเย็นคักอะ น้องไปนอนน้องนอนเถอะนะทำไมน้องไม่นอนตรงนี้ น้องไปนอนบนสนามมันเย็นนะ <laughs> อุ้มหน่อยไหนอุ้มหน่อยลูกน้องอุ้มหน่อยนั่นแล้วบ่ให้จับ <laughs> ไม่ให้จับก็ไม่จับ เสียงยางเทิงหิมะดังอยู่ควบควบ <laughs> ดังควบควบควบเลย ไปน้องมา มา มาตรงนี้ ตอนแรกเขานั่งอยู่หม่องนี้เด้ เอาเขาหมอบอยู่ เขาหมอบอยู่หม่องนี้ ป้าเอ็มย่างลงมา ก็เลยมาหาเขา ร้องเพลง ป้าเอ็มไล่ร้องเพลงแล้ว แล้ว ลงมา มาหาเขา เขาหมอบอยู่หม่องนี้ โอ้ย เย็น สิต้องมาบ่ เอ้ย มึงดู แสนรู้ขนาดใดพุ้นน่ะ ย่างตวมตวมมา ฮ้องพร้อม ย่างตวมเตียมตวมเตียมมา น้องมา น้องเดินมาเลย เฮ้ย หนาว อุ้ย อุ้ย ใครทำบัตรหล่นไว้ เดี๋ยวก่อน ใครทำบัตรหล่น น้องเดินมา เขาหมอบอยู่หม่องนี้ล่ะ ตอนป้าเอ็มย่างหาเขาอ่ะ เขาหมอบอยู่ตรงนี้ เห็นแต่คอ ไหนนะ นั่นน่ะ เห็นว่านะ เขาย่างตามป้าเอ็ม เป็นห่านแสนรู้จริงๆ น่ารักมากๆ กลางคืนเขาจะไม่มีเพื่อน ก็จะอยู่ตัวเดียว โอ้ หนาว เย็น แต่ความเย็นเนี่ยค่ะ มันจะเป็นผลดี เมื่อวานเนี่ยที่ว่าเอ็มลงมาไลฟ์ ไลฟ์นานเหมือนกันนะ มือนี่แข็ง หมุนไอ้ปุ่ม มือ ไอ้ปุ่มที่หนีบโทรศัพท์น่ะ หมุนไม่ได้เลยอ่ะ เป็นคืนข้อตามข้อมือ มันพับไม่ได้เลยอ่ะ แล้วปากเนี่ย ริมฝีปากมันจะเริ่มแข็ง เพราะมันเย็น มันเย็น ชา พอขึ้นไปบนอพาร์ตเมนต์ยังชาอยู่ แป้งก็เลยเล่าให้ลูกฟังบอก เฮ้ย ทำไมมันชาอย่างเงี้ยเนี่ย มือแม่เนี่ย มือแม่ตามข้อมือเนี่ยมันพับไม่ได้เลยอะ นิ้วมันจะชี้ดงชี้เดอยู่เลย มันพับไม่ได้เลย ลูกบอกว่าเพราะว่าความเย็นมันทำให้เลือดเดินไม่ดี มันก็ใช่ แล้วป้าเอ็มก็ไปเปิดน้ำอุ่น ให้มันผ่านมือป้าเอ็ม สักพักมันก็ค่อยๆหาย ค่อยๆหายไป อ้าว <laughs> ทำไมไปทางนู้นแล้วล่ะห่าน <laughs> สงสัยมองเห็นคน ขอบใจเด้อหนุ่มภูสิงห์ขอบใจดักขอบใจหนุ่มภูสิงห์พูนน่ะน้องจะไปไหน โทษเด้อจ้าพูนน่ะ มันแข็งเพียมันพูนน่ะขนาดนี้เด้เนี่ย นั่นน่ะ มันแข็ง โหป้าเอ็มมากวนห่านก็เลยย้ายหม้องเลย นี่โตนสาดแน่ น้องจะลงน้ำเหรอ มองเห็นคนเนี่ยจะเดินไปที่ม้าไม้นั่นน่ะสิ <laughs> เนี่ยเดินต้วมเตี้ยมเดี๋ยวนะขนเราขนปีกเรา ง้างขึ้นมาอีกปีกนึงแล้วนะ สงสัยจะสลัดปีกแล้วสิจะสลัดขนแล้วสิเนี่ย <laughs> ถ้าเบิ่งเด้อถ้าเบิ่งเด้อ เพิ่นจะย่างไปทางนั้นนะน้องจะเดินไปทางนู้นเหรอ โอ้ยเป็นตาฮักหลาย คิดว่าเป็นห่านตัวแม่นะเนี่ย แสดงว่าปีกข้างนึงเนี่ยปีกข้างซ้ายง้างขึ้นมา ปีกข้างนี้จะหลุดนะนี่ <laughs> ขาสั่นๆ รู้สึกว่าห่านบ้านเราจะขายาวกว่ามั้ง แล้วเมื่อวานเนี้ยป้าเอ็มคอยดูว่าเขาจะก้าวขา มันจะเป็นเหมือนกับขั้นบันไดอยู่ตรงนู้นนะคะจะดูซิว่าห่านจะก้าวขาขึ้นยังไง ถ้าที่ห่านก้าวขาขึ้นบันไดตลกตลก จากนั้นป้าเอ็มก็จะดูว่าเมื่อเขาก้าวขาขึ้นไปแล้วอะแล้วเขาจะก้าวลง ก้าวลงยังไงรู้สึกการที่จะก้าวลงเนี่ยห่านจะไม่ชำนาญ เขาถึงใช้วิธีโฉบ แต่ตัวนี้ไม่โฉบค่ะเขาก็ค่อยๆก้าวตลกตลก ตอนเขาก้าวลงอะตลกมากเลยอะ อ้าว Empire State เปลี่ยนเป็นสีขาวซะแล้วนั่นนะคะเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นสีแดง ไปเดินไป ไม่ อ้าว น้ำแข็ง เนี่ยเหรอมองน้ำแข็งเนี่ยเหรอ อ่ะ อ้าว สายขน <coughs> เย็นเย็นเยือก ปีนขึ้นบนไอ้ก้อนน้ำแข็งที่ปีนได้ไหม ดูที่ตามไปเรื่อยๆว่าเขาจะไปที่ไหน ว้าย ตอนนี้ทางไทย 950 แล้วครับ อยู่นี่ก็แสดงว่าอยู่นี่เกือบ4 ทุ่มแล้ว คันทางเมืองไทย 950 อยู่นี่ก็3 ทุ่ม 50 นาที เลขเขาจะคือกันตอนนี้ เลขของอเมริกา หมายถึงตรงนี้นะ ตรงนิวยอร์ก ฟลอริดากับเวลาเดียวกันกับนิวยอร์ก แต่ว่าทาง LA ทางแคลิฟอร์เนีย เวลาจะช้ากว่านิวยอร์ก <laughs> เราจะเดินไปไหน ฮะ น้องจะเดินไปไหนเหรอ สงสัยไปหม่องเก่าพุ่นอะ หม่องใกล้ๆหม่องเก้าอี้ไม้ น้องเดินไปไหนเหรอ เฮ้ย ไม่มีใครอยู่ตรงนู้น ไม่มีใครอยู่ที่นั่น <laughs> เมื่อไหร่หิมะจะตกอีกก็ไม่รู้ พอว่าเอ็มหยุดเดินเขาก็หยุด <laughs> หยุดเดินก็หยุด สวัสดีจ้าสาวดอย สวัสดีจ้าบรรจงศิลป์รุ่งรำเพลิน มาเบิงหันป้าเอ็มพามาเบิงห่านกับมาเบิงไฟ ไฟ <sighs> อุ้ยเย็นคักป้าเอ็มบ่ไหวแล้วป้าเอ็มขอปิดไลฟ์ซะก่อนขอปิดไลฟ์ก่อนเด้อค่ะ มันเย็น มันเย็นปวดนิ้วมือขนาดใส่ถุงมือเด้นี่ ขอบใจป้าเอ็มขอบใจดักนะคะ แล้วก็ขอบใจหนุ่มภูสิงห์ขอบใจอันสาวดอยสตอรี่ ขอบใจบรรจงศิลป์รุ่งลำเพลิน ขอบใจหลายๆเด้อค่ะป้าเอ็มสิได้ปิดไลฟ์เด้อบัดนี้มันปวดนิ้วมือค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ